ไกด์เพลงอีสานอีสานนะครับเนาะชื่อเพลง น้ำตาไหลใส่ปั้นข้าวจี่ คำร้องทำนองวินชัยพรเนาะฟังไกด์ปากเปล่านะครับคร่าวๆครับ ลมหนาวพัดตึง คาดบ่ถึงสิเป็นไปได้ ใกล้ถึงวันหมายมั่นฝันใฝ่ ว่าสิได้ไปเป็นเจ้าบ่าว แทบล้มทั้งยืนหูว่างามชื่นนั่นบ่คือเก่า คนเขาซาว่านวลน้องเจ้า ลอยลีมีบ่าวสูงขาวยาวหูใหญ่ ลมหนาวพัดจน สั่งหลายคนผู้บ่คอยท่า สังบ่จือคำเว้าคำจาไผนอว่าสัญญาฮักอาย ยามเมื่อฝนเศร้าพอเขาขึ้นเล่าสองเฮาป้อนไข่ แจกการ์ดเชิญเอิ้นเอาผู้ใหญ่สองกำสองฝ่ายเตรียมฝ้ายผูกแขน เจ็บจังจัง ความวาดหวังพังมางแล้วนอ แพ้คนเขาสูงยาวขาวหล่อปานเขาติดคอมันอุกอังแค้น เสียหน้าเสียใจ อดสูอับอายไร้ความเป็นแมนเจ้าถิ่มผักบัวคั่วเอาผักแป้นได้กินออมแลนแล้วลืมแจวจำลมหนาวพัดตึงคาดบ่ถึงสิเป็นแนวนี้ นั่งผิงไฟน้ำตาไหลลีใส่ปั่นข้าวจีย้อนมีความช้ำลมหนาวพัดจนหอบเอาใจคนให้หลงลืมคำสัญญาใจ บ่ได้เซ็นคำเมื่อนางใจดำสู้ทำใจทน ช่วงซ้ำนะครับเนาะซ้ำนี่เนาะช่วงซ้ำครับ เจ็บจังจัง ความวาดหวังพังมางแล้วนอแพ้คนเขาสูงยาวขาวหล่อปานเขาติดคอมันอุกอังแค้น เสียหน้าเสียใจ อดสูอับอายไร้ความเป็นแมนเจ้าทิมผักบัวคั่วเอาผักแป้นได้กินออมแลนแล้วลืมแจวจำลมหนาวพัดตึง คาดบ่ถึงสิเป็นแนวนี้ นั่งผิงไฟน้ำตาไหลลีใส่ปั่นข้าวจีย้อนมีความช้ำ ลมหนาวพัดโจรหอบเอาใจคนให้หลงลืมคำ สัญญาใจบ่ได้เซ็นคำ เมื่อนางใจดำสู้ทำใจทน จบไกด์ครับ น้ำตาไหลใส่ปั้นข้าวจี่เนาะเขียนโดยวินชัยพรครับ ศิลปินท่านใดอยากนำไปร้องต่อสานต่อ ติดต่อมาได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ